เดี๋ยวมาดูข้อ 8 ต่อนะครับน้องๆ Which statement about an object moving in a straight line through air is correct? นะข้อไหนถูกนะครับ กับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะเข้าไปในอากาศนะผ่านตรงเข้าไปในอากาศ ข้อ A นะครับเขาบอกว่า when it accelerates นะขณะที่เร่ง the resultant force acting on it is zero นะถ้ามี acceleration นะครับ แสดงว่า net force จะไม่มีทางเป็นศูนย์เลยนะ ข้อ A ผิดตั้งแต่ตรงนี้นะ ผิดผิดผิด เป็นศูนย์ไม่ได้นะเป็นศูนย์ไม่ได้ ข้อ B นะ when it moves at steady speed, the air resistance acting on it is zero ก็ไม่จำเป็นนะ steady speed นี่คือ constant speed นั่นเองนะฮะคำว่า constant speed มันอาจจะมองได้2นัยยะก็คือไปข้างหน้า แรงที่ไปข้างหน้า เท่ากับแรงที่ไปข้างหลังก็ได้นะซึ่งแรงที่ไปข้างหลังมันอาจจะเป็น air resistance ก็ได้ไงนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ B ก็ไม่เสมอไปหรอกนะครับ ข้อ C นะครับ when it moves at steady speed, the resultant force acting on it is zero เนี้ยโอเคนะ resultant force เป็นศูนย์เป็นไปได้เลยนะครับ เพราะ steady speed ไปหน้าเท่ากับไปหลังนะฮะ force เท่ากัน ก็ยังผลให้เกิด steady speed นั่นเองหรือ แล้วก็ acceleration จะกลายเป็นศูนย์ด้วยเหมือนกันนะฮะงั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ C ได้เลยนะครับ ตอบข้อ C ได้เลย ข้อ 9 นะดูดิเขาถามอะไรนะ โอเค A beam pivoted at one end has a force of 5 Newton acting vertically upwards on it as shown. The beam is in equilibrium. What is the weight of the beam? นะpivot อยู่ตรงนี้นะครับ weight ของมันทำหน้าที่เป็น clockwise moment นะฮะ clockwise moment นะครับ ส่วน 5 นิวตันตรงนี้เห็นไหมฮะทำหน้าที่เป็นต้องไปด้านนี้นี่เนาะ anti clockwise นะครับ anti clockwise moment นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการคำนวณเกี่ยวกับเรื่อง turning effect ก็คือให้จับ anti clockwise เท่ากับ clockwise moment ในกรณีที่มีคำพูดว่า equilibrium นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังใช้ sigma F เท่ากับ 0 ได้ด้วยนะฮะ มี 2 เคสนะ น่าจะเขียนโดยสรุปก็คือ sigma moment เท่ากับ 0 กับ sigma force นะเท่ากับ 0 นะครับ ถ้า 2 อันนี้ผ่านก็แปลว่า equilibrium นะ equilibrium โอเค บางคนบอก โอ้ ผมตอบ 5 เลยนะครับ เพราะเห็นขึ้นไป 5 ลงก็ต้อง 5 ดิ เอาไม่ใช่ครับ อย่าลืมมันมี pivot ตัวช่วยถ่วงอีกนะครับ เพราะนั้นข้อนี้เราควรจะคิดแบบ moment นะครับ turning effect เพราะนั้นอ้าว clockwise moment ก็คือเอา weight ของมันเนี่ย ให้เป็น W แล้วกันนะ ซึ่งเราไม่รู้นะ คูณกับระยะแขนของมันนะฮะ เป็นเท่าไหร่ฮะ 5 cm 5 cm ส่วน100ทำเป็นเมตรนะฮะ แล้วก็ anti clockwise moment 5 นิวตันคูณกับ 2 ส่วน100นะ100กับ100ตัดกันไป 2 คือเราต้องวัดระยะจาก pivot นะ เออ นะ หลักการก็ต้องเป็น 2 ไง นะ บางคนยังงงอยู่นะครับ 5 กับ 5 ตัดกันไป W เป็น 2 แน่นอนนะครับ ตอบ 2 ครับผม โอเคนะ ข้อ 10 A car has a mass of 1000 kg and a moment of 12,000 kg meter per second. What is its kinetic energy? Kinetic energy คืออะไรฮะ KE เท่ากับนะ half of mv square นะฮะ โอเค ทีนี้มันมีโมเมนตัมเท่านี้ไง ก็ดูสูตรโมเมนตัมดิ เท่ากับ mv ถูกไหม m ให้มาแล้วเนี่ย 1,000 kg v ไม่รู้ p 12000 นะ หน่วยเป็น SI หมดแล้วนะ มันเราตัด0ไป 3 ตัว v เท่ากับ 12 นั่นเองนะครับ เรามาแทนค่าต่อนะ เพราะฉะนั้น1ส่วน2 m 1000 v 12กำลัง2เป็น 2 ตัว square คือ 2 ตัวนั่นเองฮะ2 2 1 4 4 1 4 4 หาร2คูณพัน1 4 4 หาร2เป็น 72คูณพันเติม0 3 ตัวทำเป็น prefix 0 3 ตัวก็คือ k นะ kj นั่นเองนะครับ ตอบข้อ c cat นะครับ โอเคนะครับ